สวัสดีครับ ผมเอลำปางนะครับ วันนี้เรามาเจอแจ็คพอตนะครับ มีกล่องชิ้นหนึ่งนะครับที่ส่งมาเป็นพระมูลค่าหลักหมื่นนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการได้นัดแนะกับพี่ชายท่านหนึ่งไว้นะครับ ว่าถ้าจบเหรียญนี้นะครับ ผมซื้อในราคา หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับนะ หมื่นสี่พัน นะครับ ประมาณ หมื่นสี่พัน หมื่นสี่พัน หรือ หมื่นสามพัน เดี๋ยวผมจำผมก็จำไม่แม่นนะครับนะ เดี๋ยวโทรหาเจ้าของเลยครับ เพราะว่ามีหลายชิ้นมากวันนี้ส่งมาเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับนะครับนะ นี่เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะครับนะ นะครับ นี่ครับเหรียญนักกล้ามเจ้าคุณนอมาพร้อมเลี่ยมทอง จริงๆพระสภาพนี้ก็อยู่ประมาณหลักพันนะครับนะ ประมาณ สองสาม พันครับ พระไม่แพงนะ แต่แพงตลับ เพราะตลับทำมา เขาบอกว่าต้องมี ต้องมีหนึ่งสลึงนะครับนะ ประมาณ เจ็ด เจ็ด แปด กรัมนะครับนะนะครับ ก็ถือว่าซื้อในราคาทองนะครับนะ หนึ่งหมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท หรือ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวโทรหาเจ้าของที ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะพระเยอะมากวันนี้ครับ แล้วก็มีทั้งย่อยๆก็ซื้อนะ หลักร้อยเนี่ย จบราคาคู่เนี้ย หกเจ็ดร้อยแบบนี้ก็ซื้อครับ มา เดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาเจ้าของแล้วก็พร้อมโอนเงินให้เจ้าของเลยครับนะ ในเมื่อพระมาถึงวันนี้ก็แกะกล่องวันนี้เลย ผมจะให้ดูนะครับ พระที่ผมเช่ามาในการเดินสนามพระของผมวันนี้นะครับนะนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมหาเฟซเจ้าของแป๊บนึงนะครับนะ อืม มาครับ เจอแล้วครับนะครับนะ เดี๋ยวเราโทรหาเจ้าของก่อนครับ อืม หยิบแปะนะครับนะ โอเคก็โทรตามผมตั้งแต่เช้านะครับ เพราะว่าพระเพิ่งมาถึงวันนี้ แกส่งเมื่อวันเสาร์นะครับ พี่แป๊ะ
ฮัลโหลครับ
ครับ พี่แป๊ะครับ
ครับ
ครับ เหรียญเจ้าคุณนอถึงแล้วนะครับพี่
ครับ
อ่า จบราคาที่
หนึ่งหมื่นสามพันบาท
ทอด หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ พี่แป๊ะ
ครับครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมโอนให้พี่ตอนนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่วางสายปุ๊บ
ครับ
ประมาณไม่เกินห้านาที เดี๋ยวพี่เช็คยอดเงินหน่อย ถ้าไม่เข้าโทรหาผมเลยครับพี่
โอเค ได้ครับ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 
ครับ ขอบพระคุณมากครับพี่แป๊ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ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 
มาครับ เดี๋ยวเราโอนให้เจ้าของพระเลยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอนเลี่ยมทองครับ นี่ครับ เลขบัญชีแกแจ้งมาในนี้แล้วนะครับนะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวให้ไม่ดูนะครับนะ นี่ครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ เรียบร้อยครับนะครับนะ เห็นชัดไหมโอเคครับนะครับนะจบไปหนึ่งเคสนะครับนะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเดี๋ยวผมแคปหน้าจอส่งให้ให้เจ้าของทางแชทส่วนตัวหน่อยนะครับนะนะครับ ก็ท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับนะต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางมาหาผมที่ร้านนะครับก็ส่งพระมาก่อนได้นะครับนะโดยคุยราคากันคร่าวๆจบราคากันก่อนแล้วค่อยส่งพระมาหาผมนะครับแล้วพอพระมาถึงผมผมก็จะแกะดูเมื่อผมพิจารณาดูแล้วโอเคพระองค์นี้ใช่แท้ท่านได้เงินแน่นอนครับนะครับตามราคาที่ตกลงนะครับท่านไหนที่สะดวกเดินทางมานะครับมาหาผมที่ร้านรังสิตได้นะครับนะพิมพ์ Google Map เลยครับร้านพิมพ์คำว่าร้านนะครับเว้นวรรคแล้วก็ A ลำปางแล้วก็ search มาได้เลยครับที่ Google Map นะครับจะอยู่สาขารังสิตแต่ถ้าอยู่สาขาห้างประทีปงามวงศ์วานนะครับนะก็อยู่ชั้นสามครับนะแวะไปได้ครับชื่อว่าร้านไตรลักษณ์นะครับเดี๋ยวก่อนครับก่อนจะจากไปวันนี้ครับวันนี้ก็มีพระ พระย่อยๆนะครับนะมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่เป็นความรู้นะครับเสริมท้ายนิดๆนะครับเผื่อท่านไหนนะครับ ไปเจอพระในลักษณะแบบนี้ก็สามารถส่งมาขายผมได้ครับมาเดี๋ยวเรามาดูครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ก็มีหลากหลายนะครับนะวันนี้เช่ามานะครับเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะครับนะพระที่ผมซื้อขายทุกวันนะครับนะนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับนี่ ทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าพระยอดนิยมอยู่แล้วนะครับนะนี่ครับ นี่ครับ พระยอดนิยมอยู่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ครับอินโดจีนนะครับอันนี้เป็นกิ่งอินโดจีนนะครับนะนะครับอันนี้เป็นพิมพ์หน้าไทยนะครับสวยๆก็อยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทครับต้องดูพิมพ์นะถ้าเป็นพิมพ์นิยมสวยๆองค์หนึ่งเป็นแสนครับต้องต่อโค้ดด้วยนะครับถ้าไม่ต่อโค้ดราคาจะอยู่ที่หมื่นหมื่นกว่าบาทเลยนะครับนะนะครับนะใต้ฐานจะต่อโค้ดต่อมาครับอันนี้ก็เป็นเหรียญปูหมุนครับนะครับนะปูหมุนวัดบ้านจานครับนะครับนะนี่ครับเหรียญปูหมุนวัดบ้านจานนะครับนะหลังเขาเรียกเหรียญรุ่นหมุนเงินหมุนทองครับอันนี้สวยๆก็นะครับอยู่ประมาณหลักหมื่นต้นๆนะครับเฉพาะเหรียญนะครับนะนะครับนะครับแยกบล็อกสิบแปด สิบแปดประคำสิบแปดเม็ดนะครับสิบประคำสิบเก้าเม็ดครับนี่ก็เป็นเหรียญเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อโตวัดอินสวยๆองค์หนึ่งก็อยู่ประมาณ สองสาม หมื่นสภาพนี้ก็อยู่ประมาณหลักพันนะครับต้องดูสภาพด้วยนะครับนะนะครับ นี่ครับ ต่อมาครับ ต่อมามีนี่เหรียญนั่งพานหลวงพ่อเกษมครับนะครับเนื้อนวะโลหะครับแบบนี้สวยๆก็อยู่ประมาณ สองพัน บาทนะครับนะนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ครับเนื้อนวะนะครับนะแล้วก็มี นี่ก็เป็นหมู หมูหลวงพ่อเสงวัดบางนาครับนะครับนะนะครับสวยๆตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ สองสาม พันนะครับนะนี่ครับ นี่เจ้าของเลี่ยมพลาสติกนะมาครับนะนี่ครับนะครับนะต่อมาครับ มีอะไรอีกนะครับนะนี่ก็เป็นเหรียญหายากกันนะครับนะเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญหลวงปู่ทวดวัดปราสาทบุญยวาสครับมีพิมพ์เล็กกลางใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กสวยๆก็อยู่พันกว่าบาทครับนะครับนะพันห้าถึงสองพันเรามีนี่ครับเหรียญหลวงเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรครับนี่บางท่านอาจจะไม่ค่อยรู้จักนี่คือเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับนะวัดดอนครับนะครับนะสวยๆอันนึงก็อยู่ประมาณประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทครับนะครับนะนะครับแล้วก็มีเหรียญ เหรียญอะไรเอ่ยนี่เหรียญหลวงพ่อโอภาสีบางมดครับเผื่อใครไปเจอเหรียญแบบนี้นะครับสวยๆผิวรมดำเต็มๆผมเช่าองค์หนึ่งนะครับ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทนะอยู่ที่ความสวยสภาพนี้ก็อยู่หลักพันนะครับนะนี่ครับด้านหลังจะเขียนว่าปีเก้าเจ็ดนะครับนะสองสี่เก้าเจ็ดครับนะครับนะนะครับ ต่อมาครับ นี่ครับนะเดี๋ยวให้ดูเป็นองค์เป็นองค์ไปครับนี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับนะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดครับแบบนี้นะครับนะนะครับสภาพนี้นะครับก็อยู่ประมาณหลัก นะครับหลายๆหมื่นนะครับนะหลักหมื่นกลางๆถึงหลักหมื่นปลายๆถ้าเป็นบล็อก A นะครับนะถ้าเป็นเนื้อปากก้านะครับบล็อก A สวยๆผมรับเช่าองค์หนึ่งเป็นแสนนะครับนะนะครับสภาพนี้ก็อยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับนะนะครับอ่ะต่อมาครับ นี่ก็เป็นรูปหล่อนะครับนะนี่ครับ รูปหล่อพระเจ้าตากวัดสุทัศน์ปีสองสี่เก้าห้าครับนะครับนะนี่ครับแบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับนะสวยๆก็อยู่ประมาณนะครับ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะอยู่ที่ความสวยนะครับตรงใต้จะเป็นรอยเหมือนรอยเป็นรอยช่อนะครับนะรอยช่อจำนวนครับนะครับนะนะครับอ่ะมีนี่ก็เป็นเหรียญหล่อเหรียญหล่อหลวงพ่อ เจ้าคุณหยัดนะครับนะ นี่ครับเหรียญหล่อเจ้าคุณหยัดนะครับนะครับวัดสุทัศน์ครับนะครับสองสี่เก้ากว่าครับนี่สวยๆก็อยู่ สามสี่ พันนะครับนะนะครับแล้วก็มี เหรียญสี่คูบาครับนะครับนะนี่ครับเพิ่มเติมความรู้นะครับนะทั้งหลักทั้งย่อยปนๆไปกันครับนะสี่คูบาสวยๆก็อยู่พันห้าถึงสองพันอ่ะแล้วก็มี อะไรเอ่ยแนะนำนะครับเหรียญหลวงพ่อหมุนวัดเขาไม้แดงครับนี่นะครับนะ นี่ครับสวยๆก็อยู่ประมาณ สามสี่ พันบาทครับพระ สายใต้นะครับนะนะครับพัทลุงนะครับนะแล้วก็มีเหรียญมะพร้าวปู่แหวนเหรียญทอสามนะครับนะนะครับปีสองห้าหนึ่งห้าหลวงปู่แหวนสุจินโยอย่างนี้สวยๆก็อยู่ประมาณนะครับ สามพัน ถึง ห้าพัน บาทนะครับนะกระไหลทองแชมป์นะครับนะแล้วมีรูปหล่อใต้ฮ่องกงรุ่นสองนะครับนะนิยมหัวกึงครับนะครับแบบนี้สวยๆประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ถ้าเป็นรุ่นแรกสวยๆองค์หนึ่งเป็นหมื่นนะแชมป์ๆนะครับนะ แล้วก็มีนะใหญ่ก็เป็นพระหลากหลายนะครับทุกประเภทนะเช่าหมดนะครับทั้งหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับสำหรับท่านไหนที่มีพระเครื่องนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพระเกจิยอดนิยมหรือว่าเป็นพระหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับนะสามารถส่งมาขายได้หรือว่าใครนี่ครับที่อยากนะครับเดินทางมาหาผมที่ร้านนะครับสามารถเดินทางมาได้นะครับนะ search Google Map พิมพ์เลยครับว่า ร้านวงเล็บ เอ ลำปางนะครับร้าน เอ ลำปางใน Google Map ก็จะขึ้นนะครับชื่อร้านผมนะครับชื่อว่าร้านดีสยามพระเครื่องนะครับนะสาขารังสิตหรือท่านไหนที่อยากเจอกับผมนะครับนะสามารถเจอผมได้ที่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามผมจะอยู่ทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับนะนะครับนอกนั้นนะครับก็อยู่ที่ร้านตลอดทุกวันนะครับนะดีสยามพระเครื่องนะครับนะโอเคครับถ้าเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ